รุธอะไร ฉันไม่เคยมีพิรุธ ฉันว่าหักคอมันดูโหดร้ายเกินไป
ดูสิวดิ รอยสิวอะ ก็ต้องท
นะเปลี่ยนเรื่องแล้วหนึ่ง
บอสดูนะกู
ปักกี้เปิดกล้องอยู่เพื่อน
กูมีความสามารถพิเศษกูสามารถยิ้มแบบไม่เห็นฟันได้
ยังไงวะ
อืมเห็นแต่เหงือก ไม่ <laughs> มึงอย่าใช้ลิ้นดิ
Make it feel like a whistle.
แล้วแบบ
แล้วจีน่านี่แบบ อยากรู้สเปกจีน่าเป็นยังไง
เอิ่มร้องเพลงเพอเล่นกีตาร์เป็นปะ ไม่หล่อตรงไหนเอาปากกามาวง
ชอบคนที่มีความสามารถแบบ คนที่มีความสามารถแบบ
ไอ้เหี้ย
คืออยู่เฉยๆมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอแบบเขาทำนู่นทำนี่ได้แล้วมันดูมีเสน่ห์
เนี่ยบอสกูเล่นกีตาร์เป็นเนี่ยในห้องกูมีกีตาร์เลยแต่แบบ จีน่าก็ยังเฉยๆไง
มึง มันไม่ได้อยู่ที่แบบสเปคหรอกมันอยู่ที่คนมากกว่าหรือว่า
แล้วก็ชอบ แล้ว
มันอยู่ที่ว่ามึงเป็นใครเอาอย่างนี้
แต่ว่ากูไปอ่านมาคือคนเราอ่ะจะตกหลุมรัก แบบไทป์คนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะเราจะตกหลุมรักคนที่ เหมือนคน คนเก่าๆเราอ่ะ เหมือนแบบ ไทป์เดิม <laughs> ไทป์เดิมๆอ่ะเก็ตปะไม่ใช่ไทป์อะเราจะพูดยังไงวะ ไม่ใช่เห็นไหมทำไม
อ่าตกลงลงรักคนแบบเดิมๆปะตกหลุมรักคุณซ้ำ
ไม่เหมือนแบบว่าคือสมมติเราเลิกกับคนเก่ามาใช่ปะคนใหม่เราอ่ะก็จะมีอะไรที่แบบเหมือนคนเก่าเยอะมากๆเหมือนแบบ กูไม่ได้
<laughs> ไม่แล้วทำไมเราต้องหาคนใหม่ที่เหมือนคนเก่าก็เหมือนเราหามาแทนกันดีทั้งนั้น
คือไม่แบบเวลาเราคือเวลาคนมันจะรักใครมันก็ไม่ได้แบบหาปะคือแบบถ้าชอบคือชอบแต่แบบ สิ่งที่เราชอบในตัวเขาอะมันคล้ายกับ คนเก่า เราอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
คนเก่าเล่นดนตรีปะ
ไม่
มัน
ไม่แต่ว่าที่นี่หมายถึงก็คือว่าแบบ
ยังไม่มีคนใหม่
สเปคอะสเปคมันไม่ใช่แบบ คือสเปคคือสิ่งที่ดึงดูดทำให้เราเข้าหาเว้ยแต่ว่านิสัยคือสิ่งที่เรา ดึงดูดทำให้รักคนคนนั้น นี่ก็เลยถามมาว่าแบบสเปคที่แบบทำให้จีน่าแบบรู้สึกแบบเอ้ยอยากเข้าหาคนนี้จังแบบ
เออจริง
ถ้าเขามาจีบ
อ๋อถ้าอยากเข้าหาใช่ปะชอบผู้ชายแต่งตัวเก่ง
ดี
ชอบผู้ชายแต่งตัวเก่ง สุภาพ
เฮ้ยมี พี่มีคนหนึ่งแนะนำชื่อ
มีความสามารถ
น้องพี่ ชื่ออาชีอะ
ฟังก่อนยังไม่หมด
เก่งเก่งมีความสามารถแล้วอ๋อ
แล้วก็แบบว่า แบบ ทัศนคติดี
อ๋อ
อืม ใช่
นายกไหม แต่งตัวดี
กอบวาง
อะแต่งตัวดีไหมใส่สูท เป็นคนมีความคิด
ขอเว้นไว้คนนึงขอเว้นไว้คนนึง
บอสดูกูจะแปลงร่างให้ดู แปลงร่าง ชอบฟิลเตอร์นี้วะ
เราก็ชอบคนที่แบบ ไม่ห่วงหล่อไม่ห่วงเก็ตว่าแบบเวลาอยู่กับเราอะ ฟังก่อน
พวกเราตรงไหนเอาปากกามาวง
คือ
ฟิลเตอร์นะเหมือนฟิลเตอร์นี้เหมือนแมลงสาบเลย
ที่ผ่านมามันจะมีแต่คนที่แบบเอ้ยไม่เอาเขาแบบไม่ดูดีตอนนี้เขานู่นนี่นั่นใช่ปะ
อืม
ขำอะไรอ่ะ
สวัสดี สวัสดีครับวัยรุ่น
สวัสดีครับไม่
สภาพ
เรื่องร้ายๆผมผ่านมาหมดแล้วนะครับวัยรุ่น เกิดเป็นเสือ อย่าลืมป่าที่เราจากมา
กูขำมาก
จริงๆแล้วผมเป็นคนแมนๆครับ ผมเป็นคนแมนๆครับ
เป็นผู้ชายแมนแมน
อ้าว
ครับผมเป็นคนแมนๆครับ
เป็นผู้ชายแมนแมน
ผมสักครับ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรครับ
ทีได้ปักกี้มาเป็นแฟน จะโดนตบ
ไม่ชอบเลยว่ะ ไอ้พวกเด็ก
โอ้สู
ดูดิ
มันโรคจิต เสียงคำกูไปแล้วหนึ่ง กูเขียนบิ๊กบูบิ๊กบอสอะเมื่อกี้ เลยค่ะ
ใครสรุปบิ๊กบูหรือบิ๊กบอล
สวัสดีครับวัยรุ่น
บิ๊กบอสบิ๊กบอส
กูว่ากูต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ว่ะ ขอเป็นแมว
จักรพา
สวัสดีครับ
บิ๊กบูมีฟิลเตอร์ดีๆบ้างไหมหรือมีแต่อะไรแบบนี้เนี่ย
อ่า
ไปล้างหน้าแบบ
อะไรเนี่ย
มันมีเทรนด์หนึ่งใน TikTok ที่แบบเขาดันจมูกขึ้นแล้วก็แบบ
ทำอะไรอ่ะ
มันจะเป็น
จริงเหรอสัปดาห์จมูกขึ้นแล้วแบบ
ที่จมูกมันจะงอนอ่ะ มันจะจมูกมันจะสวยเว้ย
แล้วต้องงอไหมหรือว่าแบบปล่อยซึมเลย เนี่ยน่าจะปล่อยซึมเลยถ้าดูจากแบบสถานการณ์อะ
พัก
ตอนเนี้ย
พี่จีกับพี่บิ๊กบิ๊กได้ไหมครับใครคือพี่บิ๊กบิ๊ก
พัก
พี่บิ๊กบิ๊กเหรอฮะ ถ้าต้องไปถามพี่เหรอ
ใครคือพี่บิ๊กบิ๊ก มีคนบอกว่าขำปอดโยก
อยากเลี้ยงแมวว่ะ
บิ๊กบูมขำปอดโยกดิ
ทำ
ไม่ใช่ขำปอดโยกมันต้องขำอย่างนี้เว้ยขำปอดโยก
คือคิดถึงฟิลเตอร์เลย
ก็โยกไปเลยสิครับ
ฟ้า
เฮ้ยยอมกลับมันได้ปะ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องมายุ่งกันอ่ะ เฮ้ย จะไม่ออกอีก ไอ้คนบ้า ไม่นะ
กำอะไร ไม่มีครับมันเป็นงานกลุ่มให้เพื่อนทำหมดเลย ฟิลเตอร์มึงเนี่ย
อ่า สวัสดีครับ นนท์
นี่กูชอบฟิลเตอร์นี้ของบิ๊กบอส เก่งลายพราง ไปครับ